สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลาการมาเด้อค่ะพี่น้องมาเบิ่งมันงาม ว่าจะมาได้หญ้าฝนตกแล้วค่ะ โอ้งามค่ะงาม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  เป็นที่น่าภาคภูมิใจอยู่ค่ะ งามด้วยค่ะพี่น้อง
โอ้ผมพันเดินเร็วจัง <laughs> ผู้ติดตามไม่ทันเลยครับ
ตามไป
<laughs>
ครูฤทธิ์ อ่ะทีนี้ครูฤทธิ์แบกจอบครูพันเดินตาม อ่ะครูฤทธิ์เดินตามไปครูฤทธิ์ไป ตามครูฤทธิ์นะทีเนี้ย ครูฤทธิ์ก็ได้ยามันครูฤทธิ์ค่ะ ขุดดินถมหน่อยค่ะนี่ค่ะพี่น้องเบิ้งเนี่ย อ่าเขาก็ขุดดินถมจากน้อยเนาะหัวย้อยใหญ่พี่น้อง โอ้ยเป็นจังบุญอยู่เด้อค่ะพวก คุมพันธุ์พื้มปลื้มใจมากเลยค่ะไม่ได้มาสองสามอาทิตย์มันหนาตึ๊บเลยค่ะพวก พี่น้องพวกหัวกับบักย้ายเลยค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะคือความภาคภูมิใจในการทำไร่ทำนาทำสวนชีวิตชาวไร่ชาวนาคุมพันธุ์ก็เป็นชาวไร่ชาวนาเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเดินรอยตามคุณพ่องามชมชื่นคุณแม่แช่มชมชื่นค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะเราต้องอดทนหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินค่ะไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆไม่มีอะไรที่เราไม่ได้ลงทุนลงแรง เอ่อเราต้องใช้ สติปัญญาใช้แรงกายใช้กำลังทรัพย์ทุกอย่างนะคะในการลงทุนค่ะลงทุนปลูกปลูกพืชในพื้นที่ดินของเรานะคะในผืนแผ่นดินของเราเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นที่ดินครูพันตุลากันนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เอ่อได้รับมรดกจากคุณพ่อคุณแม่ อ่าเป็นที่ของคุณครูพันตุลากันเรียบร้อยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็แบ่งให้ลูก ทั้งสี่คน นะก็เป็นเป็นสวน แล้วแต่ว่าใครจะปลูกอะไรแต่ว่าพี่ๆน้องๆก็ปลูกมันด้วยแล้วก็ปลูกอ้อยด้วยค่ะแต่ครูพันธุ์ปลูกมันค่ะเพราะว่าครูพันธุ์ชอบมันชอบไร่มันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อ่าเบิ้งครูฤทธิ์ได้หญ้ามันเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยเวลาจะ มีเวลาน้อยค่ะพี่น้องเพราะว่า เขาหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ ก็ต้องรอเวลาหยุดยาวหลายๆวันนะคะ ถึงจะได้มาได้หญ้ามัน นี่ค่ะ ครูฤทธิ์ขาเดี๋ยวครูคำพันธ์ไปรออยู่ที่ ที่ถนนแล้วคะ โอเคค่ะ ครูฤทธิ์ครูฤทธิ์ขาสวัสดี เอฟ ซี ก่อนทางนี้ค่ะเดี๋ยวคุณครูคำพันธ์จะถ่ายไปให้ เอฟ ซี ดู
ครับ สวัสดีครับ
อ่าครูฤทธิ์ค่ะครูฤทธิ์สามีครูคำพันธ์ bye bye ครูเอ้ยครูฤทธิ์ขับรถไปทางโน้นเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูคำพันธ์จะไปทางนี้ค่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งมันค่ะไป ตอนนี้ฝนกำลังตกค่ะฝนกำลังตกด้วยค่ะพี่น้อง ฝนตกฝนลงเม็ดแล้วค่ะ ค่ำค่ะมือหนึ่งมือหนึ่งนี่ก็ เอ่อเฮ็ดบ่ได้พอหยังงานก็ได้ค่ะ แล่นเฮ็ดเอาเพราะว่าเวลาเขามีจำกัดค่ะ มื้ออื่นก็ จะได้เตรียมพาน้องแมวกลับโรงเรียนเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าครูพันธุ์ก็ภูมิใจที่ได้แวบมาดูสวน นี่ค่ะเป็นความภาคภูมิใจเบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้งกว่า ดินแตกกว่าหัวมันนะหัวใหญ่ใหญ่พี่น้องกว่า ภูมิใจหลายเด้อค่ะพี่น้องกว่า เห็นไหมคะว่าเราทำได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ งานทุกอย่างนะเราทำได้หมดค่ะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพ่อแม่ก็พาเราทำ ทำไร่ทำนาทำสวนค่ะพี่น้อง คุมพันก็นี่เลยค่ะ ลูกชาวไร่ชาวนาชาวสวนก็จะมีตรงที่ไม่งามตรงที่ใดที่ตรงส่วนใดที่ไม่งามก็จะเป็น เป็นหญ้านะคะหญ้าก็ขึ้นหลายอยู่ ตามธรรมชาติแหละค่ะพี่น้อง ก็มี ที่ไม่งามแล้วก็มีที่งาม เนาะ ตามธรรมชาติ แต่ว่าคุ้มพันเห็นหญ้าหมองนี่คุ้มพันอยากถอนแท้นี่นี่ ถอนจากน้อยก็ได้ ไอ้ฝนคือที่ตกหลายนะ พี่น้องเนี่ย ถอนหญ้าจากน้อยกัน ใช้มือถอนเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อครูคำพันธ์ปลูกมันแบบอินทรีย์ด้วยค่ะบ่บ่ใส่ บ่ได้สารบ่ได้ใส่สารเคมีหยัง บ่ได้ใส่สารพิษหยังเด้อ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ถอนหญ้าค่ะพี่น้องเนี่ย ว้ายซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อยเราก็พักผ่อนเอาเนาะ หยุดพักผ่อน นี่ ถอนหญ้าสักหน่อยนึงปื๊ดเดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องเบิ่ง ถอนจากน้อยกันเด้อค่ะพี่น้อง ถอนถอนถ่าคูริสคูริสกะเราก็ไปเอารถอยู่ คุมพันก็ที่ไปถ่าเราอยู่ทั้ง พุ่นละทั้ง แปลงหัวแปลงพุ่นละ นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าด อึบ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  ดึงหญ้าว้าย ดึงหญ้าต้นหนึ่งใส่พลังงานหลายค่ะพี่น้อง ตายตายตาย แต่ยังไม่ตายค่ะ เราสู้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ไหว ทำไม่ได้ทำไม่ทัน ถ้าใจเราสู้ สอนเด็กน้อยก็คือกันเด้อค่ะพี่น้องมุ่งมั่น อุทิศทุ่มเทเฮ็ดไป มีจรรยาบรรณวิชาชีพครู มุ่งมั่นตั้งใจสอนศิษย์ ให้เด็กนักเรียนอ่านออกเขียนได้อันนี้ก็ เป็นความภาคภูมิใจค่ะพี่น้องเนี่ยว่าอัน ถึงแม้ว่าเราจะรับราชการครูแต่เราไม่ยึดติดอยู่กับตำแหน่งหน้าที่ค่ะพี่น้อง ทุกอาชีพที่สุจริตถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติ เกษตรกรเพิ่นที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังเพิ่นก็ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือกันเบิดค่ะพี่น้องคมพันธ์ก็เคารพนับถือทุกท่านเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตามช่องคมพันธุ์ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเด้อเด้อค่ะพี่น้องเศร้าหาบหาบแล้ว อัน ถอนหญ้าซ้ำนี่ซื้อกะจี เป็นลมเป็นแรงแล้วค่ะพี่น้อง บ่ค่อยได้เฮ็ดโดนแล้ว อัน บ่ได้ได้กลับมาบ้านปะ สามอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องแต่เปิดเทอม ค่ะแต่ยากติดงานอยู่ค่ะ บ่ทันได้มาค่ะอาทิตย์นี้ก็ค่อยได้มาบ้าน ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันที่หัวแปลงนี่ก็หญ้าหลายเด้อค่ะพี่น้อง ธรรมดาแล้วเนาะ ก็ที่มีหมองหญ้าหลายหมองหญ้าบ่หลาย นี่ค่ะงามงามค่ะกำลังซัดขึ้นเลยเพราะ เพราะว่าคมพันธุ์ใส่ปุ๋ยสูตร สูตรบำรุงบำรุงหัวแล้วค่ะ บำรุงหัวแล้ว ศูนย์ศูนย์อะไรศูนย์ศูนย์ อ่าศูนย์ศูนย์คือคือ ให้มีโพแทสเซียมเยอะๆนะคะบำรุงหัว ใส่ไปแล้วค่ะเรียบร้อยตั้งแต่พร้อมที่เราปลูก ใส่หลายอยู่ด้วยค่ะพี่น้องคูมพันก็ใส่ปุ๋ยหลายกระสอบอยู่ นี่ค่ะ พูนนะคะงามขึ้นมาอยู่ทางคูไทยเห็นพี่น้องเบิ้งเด้อพอ ปืด เป็นความภาคภูมิใจเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยความภาคภูมิใจอันนั้นก็จะเป็นภูแลนคา ทางนี้ก็พระอาทิตย์จะตกดินค่ะคุ้มพันต้องรีบลงไปแล้วค่ะเดี๋ยวจะเข้าสวนเศรษฐกิจพอเพียงเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเพราะว่าจะมืดแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันคมพันก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเยี่ยมชมค่ะ ทุกกำลังแรงใจเลยค่ะไม่ว่าเป็นทุกงานทุกอาชีพที่สุจริตที่ท่านเข้ามาเยี่ยมชมช่องโคมพันตุลากัน กับขอบพระคุณอย่างสูงเลยเด้อค่ะเด้อ โคมพันก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านที่ทำคลิปเด้อค่ะให้สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องให้สู้ๆเลยเด้อค่ะสู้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  แล้วก็ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็ ทำให้ตรงกับที่ว่าความรู้ความสามารถของเขาแล้วค่ะพี่น้องเขามีความถนัดความสามารถอย่างก็เฮ็ดไป ก็เผยแพร่ขยายผลให้ให้กับ ผู้ชมได้ดูค่ะ ก็จะเป็นวิทยาทานเป็นบุญกุศลอย่างอย่างแรงกล้าเลยค่ะที่เราได้ ทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นต่อชุมชนต่อสังคมต่อประเทศชาตินะคะพี่น้องเฮ็ดเลยค่ะ สิ่งดีๆคลิปดีๆที่สร้างสรรค์ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะก็เป็นบุญเป็นกุศลเด้อเป็นวิทยาทานค่ะพี่น้อง ครูคำพันธุ์ก็ดีใจหลายที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามา เยี่ยมชมมาติดตามค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ พ่อแช่มเออพ่องามแม่แช่มพ่อแม่ครูคำพันธุ์ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนนี่แหละค่ะที่ส่งเสียให้ครูคำพันธุ์ได้เล่าเรียนได้รับราชการแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตราชการ จนได้เลื่อนเป็นวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญเชิงประจักษ์วสิบสามนะคะสาขาภาษาไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะก็เพราะว่าสองมือคนพ่อสองมือคนแม่แล้วก็พี่ป้าน้าอาพี่สาวพี่เขยน้องสาวน้องเขยเด้อค่ะเด้อที่ซอยกัน ส่งครูคำพันธุ์เรียนนะคะก็เป็นบุญกุศลอย่างแรงเป็นความ เมตตาจากคุณพ่อคุณแม่จากพี่ป้าน้าอาเด้อค่ะเด้อครูคำพันธุ์ไม่เคยลืมพระคุณแล้วก็ตอบแทนพระคุณมาโดยตลอดนะคะแล้วก็กตัญญูตลอดเลยคุณพ่อคุณแม่พี่สาวน้องสาวก็ดูแลตลอดมาเลยโดยเฉพาะพ่อพ่อคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะวันนี้ก็พาคุณพ่อไปหาหมอนะคะ ก็ดูแลคุณพ่อถึงแม้ว่าเราเสาร์อาทิตย์เราจะได้มานิดนึงเวลานิดเดียวแต่เราก็ทำเวลา ให้เกิดประโยชน์ต่อคุณพ่อคุณแม่เราให้มากที่สุดค่ะ มื้อนก็ที่ได้ดูแลซักผ้าซักแผลให้พ่อแม่ ก่อนที่กลับโรงเรียนนะคะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูคำพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณย่างหลายเลยค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ต้องก็ต้องรีบกลับแล้วค่ะพี่น้องใกล้ยี่มืดแล้วค่ะนี่ค่ะนกกาอะไรก็รีบนกกานกกาก็บินกลับรังแล้วค่ะเนี่ย นกกาก็ฮ้องแล้ว เออครูคำพันธุ์ก็ที่กลับก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชมอะค่ะ ก็ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยเด้อค่ะ เนี่ยถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเราก็จะทำงานประสบความสำเร็จไม่ว่างานจะหนักงานหนักหนาเพียงใดนะคะเราก็ต้องฝ่าฟัน สู้นะคะสู้ไป แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทำไม่ไหวทำไม่ทัน ขึ้นอยู่กับใจเรานะคะว่าเรามีความมุ่งมั่นเพียงใด นะถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความวิริยะอุตสาหะเราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะจุดหมายปลายทางนั่นแหละคือความภาคภูมิใจของเรา นะเป็นความภาคภูมิใจที่เอ่อเป็นความปลาบปลื้มปิติยินดีของเราคือเราภูมิใจว่าเอองานเนี่ยเราทำสำเร็จด้วยเพราะความเพียรนะความเพียรพยายามของเรานี่แหละ นะทำให้เราทำงานประสบความสำเร็จขอบคุณหลายๆเลยเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเยี่ยมชมครูคำพันธุ์ดีใจหลายค่ะที่เข้ามาติดตามตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะที่ครูคำพันธุ์เดินทางกลับชัยภูมิค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาติดตามมากดไลค์กดแชร์ มาเป็นกำลังใจเป็นเพื่อนร่วมเดินทางเมื่อวานนี้ค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ